ในวันนี้กับบุญกฐินนะคะ ขอบคุณแม่หน่อยกุศลบุญสุขเกษมนะคะนี่ ขอบคุณพี่หน่อยน่ารักนะคะ ขอบคุณคุณครูนภาพรโพอ่อนนะคะ เอาเลื่อนขึ้นไปอีกค่ะ เดินขึ้นไปอีกนะคะ เคลื่อนขบวนขึ้นไปอีก
ครับนี่คือขบวนสุดท้ายของวันนี้ครับขบวนที่ 12 เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนยังไม่ได้ร่วมสนุกนะครับ ที่ท้ายขบวนนะครับท่านจะไม่มีโอกาสแล้วนะครับตอนนี้นะครับขบวนที่ 12 แล้วนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านไหนนะครับที่ต้องการร่วมสนุกเรียนเชิญที่บริเวณด้านท้ายขบวนได้เลยนะครับ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะขบวนที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นขบวนแห่ประเพณีสงกรานต์ของอำเภอเดชอุดมคุ้ม หนองแสงกลางหมู่ที่ 7นะครับประธานชุมชนคือคุณแม่พัชระเตชะกานนท์นะครับ ขบวนรำในวันนี้ขอสืบสานวัฒนธรรมแห่สงกรานต์ในขบวนรำที่มีชื่อชุดว่าสาวแหล่บ้านนาขอเชิญท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
สวยงามมากนะคะสำหรับทางด้านของพี่น้องชุมชนหนองแสงกลางขอบคุณคุณแม่ชวนชมกุลเซนนะคะ ข้าราชการบำนาญนะคะอดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเดชอุดมของเราขอบคุณคุณครูพี่จิ๋วบุญศนีบุญสุขเกษมด้วยนะคะเห็นว่าซ้อมรำมาทุกวันนะคะนี่ ขอบคุณคุณแม่นิพาเทียงสุวรรณนะคะลงไปร่วมสนุกสร้างสีสันกับชุมชนหนองแสงกลางนะคะคุณครูพรทิพย์ทีตีเนตรยังไม่หนีไปไหนนะคะนี่ จะรอรับรางวัลด้วยกันนะคะ
ขบวนรำได้รับเกียรติ
มีอยู่ 3รางวัลนะคะรางางวัลชนะเลิศที่1นะคะ เงินสดจำนวน 3,000 บาท รางวัลที่2นะคะ รองชนะเลิศนะคะ รางวัลเงินสด 2,000 บาท แล้วก็ 1,000 บาทนะคะ ขอบคุณทางด้านของท่านนายกวุฒินันท์เทียมสุวรรณนะคะพร้อมด้วยท่านรองพิษณุพงศ์วิวงศ์ทอง ท่านรองสมพรบุญยิ่ง ท่านรองสมัยเจริญยุทธนะคะ ท่านประวัติศรีพันนานะคะเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองเดชอุดม ท่านสุนันทาสุภโกศลนะคะ ท่านนทินพัฒน์เทียมสุวรรณนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่น้องชุมชนทุกทุกชุมชนนะคะ 12 หมู่บ้าน 31 ชุมชนของเรา ประธานชุมชนของเราคุณแม่พัชระเตชะตานนท์นะคะ ท่านประธานสภาท่านก็ร่วมสร้างสีสันด้วยกันนะคะ ท่านสุริยาจันทสิงห์นะคะ ขอบคุณท่านสทสุวิพลทองมากนะคะ อยู่ชุมชนปากก่อแต่ก็ ลำให้ได้ทุกชุมชนจริงๆนะคะ ท่านสุวิพลทองมากของเรา ขอบคุณตัวแทนคุณครูสูเจคุณครูส้มนะคะนี่เป็นตัวแทนลงไปร่วมสร้างสีสันด้วยกันนะคะ
สวยงามมากนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุมชนหนองแสนกลางหมู่ที่7อีกนิดนึงค่ะ
ขอบคุณช่างภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องจากกองช่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตะจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ขอบคุณด้วยกันแล้วกันทางด้านของท่านผู้อำนวยการอภิรัตน์ยุทธดำนะคะ วันนี้ท่านมาในนามคณะกรรมการตัดสินขบวนแห่นะคะ
สาวงามนางรำที่เราคัดสรรมาในวันนี้เป็นนางงามที่
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะนี่พิธีกรประจำจุดแรกนะคะ
45
จุดปล่อยตัวนะคะ สุดยอดจริงๆ สุดยอดในตองอูของแท้ของแท้นะคะ
สาวงามนางรำทั้ง 45ท่าน
ขอบคุณท่านหัวหน้าวัฒนาวิไลสิทธิวงศ์นะคะ
เราคัดเลือก จากชุมชนหนองแสนกลางหมู่ที่ 7 นะคะ
สวยอึด และบึกบึนต้องหัวหน้าวัฒนานะคะนี่ขอบคุณท่านรองละพัฒดาคำตันนะคะรองปลัดเทศบาลเมืองเดชอุดมของเรานะคะขอบคุณหัวหน้า
มีอายุ 15ถึง 18 ปีเท่าเกินค่ะ สวยงามมากที่สุดวันนี้ต้องขอบคุณคุณครูสุรีทองมุนี
อรทัยพันธุมาศแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าศูนย์นะคะหัวหน้าภาวินีปัทมานะคะ
ผู้ฝึกสอนนะคะขอบคุณคุณแม่ รัตธิดาภูผา
ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการรวบรวมคะแนนนะคะ
นะคะประธาน ชุมชนนิราชของเทศบาลเมืองเดชอุดมในวันนี้ค่ะ
กระบวนสุดท้ายกำลังจะผ่านพ้นไป
ขอบคุณคุณครูรพงศ์คุณครูจิ๋วบุญศรี นายกโรงเรียนเดชอุดมนะคะคุณครูบุญศรี บุญสุขเกษมค่ะ ท่านพัชระนวลอินท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเดชอุดมนะคะท่านวุฒินันท์เทียมสุวรรณโอ้ยอดใจบ่ได้ลกฟอนยาวๆขอขอบคุณท่านเป็นอย่างส สูงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุมชนหนองแสงงามหมู่ที่ 7ค่ะ